วิธีทำสิ่งยากๆให้สำเร็จ อะไรที่เราคิดว่ายาก ทำทีไรก็ไม่สำเร็จสักที ยกตัวอย่างเช่น การลดความอ้วน การออกกำลังกาย ลองมาหลายรอบแล้ว ทำได้สักพักสุดท้ายก็ล้มเลิก ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว ให้ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ เทคนิคนี้ผมได้มาจากหนังสือ คืออย่างนี้ครับ อะไรที่เรารู้สึกว่ายาก เพราะมันยังไม่ใช่นิสัยเรา ถ้าเป็นนิสัยแล้วมันจะไม่ยากครับ มันทำโดยอัตโนมัติ บางคนบอกรู้แล้ว ที่มันยากก็คือทำให้เป็นนิสัยนี่แหละ จริงครับ เอาง่ายๆ สมมติว่าเราอยากจะออกกำลังกายด้วยการวิ่งทุกวัน บางคนตอนแรกๆก็พยายามนะครับ วิ่งวันละหนึ่งชั่วโมงทุกวัน แต่พอได้สักพักเดียวก็ล้มเลิก เพราะมันเหนื่อย มันขี้เกียจ สุดท้ายก็ลงเอยเหมือนเดิม แต่เทคนิคที่จะแนะนำคือทำอย่างนี้ครับ ให้เราตั้งเป้าหมายให้มันเล็กที่สุด เล็กจนกระทั่งเราไม่มีทางที่จะไม่ประสบความสำเร็จ เช่น แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่าต้องวิ่งหนึ่งชั่วโมงทุกวัน ให้ตั้งเป้าหมายง่ายสุดๆ เช่น ต้องวิ่งให้ได้หนึ่งนาทีทุกวัน เอามันแค่นี้แหละครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าอะไรนะ วันละหนึ่งนาที เมื่อไหร่เราจะลดความอ้วนได้ล่ะ ใจเย็นๆครับ อันนี้มันเป็นเพียงเทคนิคครับ คือสิ่งที่มันยากเพราะมันมีแรงเสียดทานตอนที่เราจะเริ่มสูงครับ เราไม่กลับไปวิ่งหนึ่งชั่วโมงทุกๆวัน เพียงเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเหนื่อย มันลำบากและความคิดนี่แหละครับ ที่หยุดรั้งเราไว้ บอกกับตัวเองว่าขอแค่หนึ่งนาทีเอง แต่เชื่อไหมครับว่าพอเราออกวิ่งจริงๆ เราไม่หยุดแค่หนึ่งนาทีหรอกครับ เราจะวิ่งไปเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ว่าพอวิ่งได้สักสิบนาที วันต่อไปเปลี่ยนเป้าหมายว่าจะวิ่งยี่สิบนาทีนะ ไม่ต้องเปลี่ยนครับ เป้าหมายตั้งแค่วันละหนึ่งนาที เป้าหมายที่ง่ายแบบนี้เราจะทำได้เรื่อยๆครับ และผมก็เชื่อว่าเราจะวิ่งเกินหนึ่งนาทีแน่ๆ เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้แหละครับ พอเรามีกำลังใจ สามารถวิ่งได้ทุกวันถึงแม้ว่าจะตั้งเป้าหมายไว้แค่หนึ่งนาที แต่ปกติเราก็จะวิ่งเกินหนึ่งนาที และพอเราทำได้ไม่ว่าจะกี่นาทีก็ตาม เราก็จะรู้สึกถึงความสำเร็จ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองอีก ที่สำคัญคือมารู้ตัวอีกที การวิ่งก็กลายเป็นนิสัยของเราไปซะแล้ว ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ลองแนะนำให้ทำกันดูครับ ไม่ต้องเป็นเรื่องวิ่งจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ ตั้งเป้าหมายให้มันต่ำจนเราไม่สามารถพลาดได้ แล้วรอดูความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เอาใจช่วยทุกๆท่านครับ